สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็มาอัปเดตมดแดงคอนโดของเราที่เอามาปล่อย เอามาปล่อยมื้อใดนะ วันอาทิตย์เนาะ
ครับคุณทิบอกมัน
วันอาทิตย์มื้อนี้ก็วันศุกร์ครับประมาณห้ามื้อ เริ่มเริ่มเข้าคอนโดแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเข้าแล้ว สองถาดนี่คืออาหารกับน้ำครับ ก็เริ่มมาเอาน้ำเอาอาหารแล้วครับ แต่ว่าห้างนี้เต็มเลยห้างนี้ อยู่กันเต็มเลย เต็มจน นะครับ จนบ่มีหูผิวเลยครับห้างนี้ ก็เต็มขวดเลย เต็มคอนโดเลย ก็เริ่มขยายไปยังขวดอื่นครับกำลังสำรวจ ตอนนี้เป็นการทดลองครับเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งประมาณ สี่คอนโดครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้า เริ่มเข้าหลายแล้วครับ แต่ว่าขวด ที่มัน <coughs> มีกลิ่นน้ำอัดลม สิเข้าดีกว่าครับถือว่า มันได้กินน้ำหวาน แต่ว่าพวกนี้ก็เริ่มเริ่มมาสำรวจแล้วครับนะครับ เริ่มมาสำรวจแล้ว กำลังสำรวจ หาทางเข้า สำรวจคอนโด เริ่มเข้าไปสำรวจแล้ว เพราะว่าขวดนั้นแออัดมันก็ต้องย้ายออกมาครับ นี่เป็นการ ทดลองลองเบิ่งว่าจะเป็นอะไรอันนี้ก็เริ่ม เริ่มมาสำรวจแล้วครับ เริ่ม หาทางเข้า กำลังเริ่มสำรวจ
ลายเป็นมุนจอก
ลองเบิ่งสี่คอนโดก่อนครับ จะเป็นอะไร แต่ตอนนี้สุด ตาสะอ่อนขนาดครับเข้าเต็มอิดเลยขวดนะ นะครับถ้าเกิดว่ามัน ผ่าน ได้ดีก็จะเพิ่มอีกครับนะครับกำลังสร้าง ทางปิดครับ สร้างใยสร้างอย่างปิดทางเข้าครับ พวกที่ลอกออกเป็นตูแล้วเป็นก็คาบเอาแบบ อันนี้ครับคาบมาทิ่มครับนี่ครับคาบออกมาทิ่มนอกพัง อันนี้ก็คือตัวที่ว่ามัน เป็นตัวออกมาแล้วที่ว่าเป็นไข่ขาวๆมามื้อแรกในไข่ขาวเต็มเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ เป็นโตหมดแล้วครับเป็นตัวน้อย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ แล้วค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ